โอเคสวัสดีครับ มา test กล้องก่อนส่งนะ ตัวนี้เป็น Olympus Pen S นะครับ ตัวนี้ส่งมาให้พี่เหน่ง ซี แอล เอ ให้เนาะ รหัสตามนี้นะ สี่หนึ่งเก้าเจ็ดสองสี่ อืม อ่ะ ตัวนี้อาการที่มาเนี่ย เลนส์ชิ้นหน้าชิ้นท้าย มีลาตายเป็นเส้นๆนะครับ แล้วก็ช่องมองมันก็ไม่สะอาดอยู่แล้วเนาะ มันเป็นกล้องที่ไม่เคยถูก ซี แอล เอ มาก่อนนะครับ ก็จัดการไปทั้งหมด เพียงแต่ว่าฝาหลังเนี่ย รู้สึกว่าเหมือนจะโดนบุกันแสงมา แต่พี่หนึ่งก็ลอกออกนะครับ แล้วก็ติดใหม่ทั้งหมดนะ อืม แล้วก็ในส่วนของด้านหลังเนี่ย อันเนี้ยพอพี่หนึ่งทำความสะอาดใช่ไหม ไอตัวสีเนี่ยมันเหมือนมันจะลอกออกนะครับ ตามอายุของหนังของกล้องนะ อืม แล้วก็พี่หนึ่งใช้แค่สเตคีน ไอตัวที่ทำความสะอาดหนังอะไรพวกเนี้ย แปรงสีพวกนี้มันก็ออกนะครับ อ่า มันก็จะเป็นแบบนี้นะ อืม แล้วก็ชิ้นเลนจัดการล้างหมดแล้ว ตั้งโฟกัสหมดแล้วนะครับ ไอ้ตรงขอบๆตรงเนี้ย พี่หนึ่ง อ่า ใส่กาวไว้นะ มันเป็นกาวยึดน็อตนะครับ มันจะมีน็อตสามตัว ไม่ให้ไอ้วงแหวนเนี่ยมันหลุดออกนะครับ แล้วก็ตั้งโฟกัสเรียบร้อย เพราะว่ากล้องรุ่นนี้มีชัตเตอร์ B อ่า อาการที่มาอีกอาการหนึ่งก็คือ speed ทุก speed เลยตั้งแต่ชัตเตอร์ B จนถึงหนึ่งต่อสองร้อยห้าสิบ มันจะเปิดช้าๆนะครับ เนื่องจากสปริงมันล้าแล้วก็ข้างในมันสกปรกเนาะ ตอนนี้ก็จัดการไปทั้งหมดแล้วนะครับ อ่ะ มาดูกัน test จากชัตเตอร์ B นะ เปิดที่ เอฟ สองจุดแปด ขึ้นฟิล์มกดถ่าย อืม โอเคเนาะ แล้วพี่หนึ่งจะกดค้างไว้นะครับ อยู่ที่ชัตเตอร์ B นะ จะหรี่รูรับแสงจาก สองจุดแปด จนถึง ยี่สิบสอง อืม ถัดมา speed แปด สิบห้า มันก็จะเร็วขึ้นเรื่อยๆ สามสิบ หกสิบ หนึ่งสองห้า สองห้าศูนย์ อืม speed shutter ทำงานครบนะครับ ชิ้นเลนส์ล้างไปทั้งหมดแล้ว เลนส์ชิ้นหน้าสภาพมาสวยมากเลย ชิ้นเลนส์ดีมาก ไอ้คราบลาตายเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลกับภาพอะไรมากมายนะ ไม่เหมือนกับเลนส์ที่เป็นฝ้าฟุ้งๆนะครับ อืม เพราะฉะนั้นใช้งานได้แน่นอนปกติ ตัวเลื่อนฟิล์มด้านหลัง smooth แน่นอนนะครับ ทำความสะอาดให้ทั้งหมดแล้ว ตรงนี้มันก็มีริ้วรอยมาตั้งแต่ตอนมาอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าพี่เหน่งถ่ายตั้งแต่เปิด ตัวกล้องเช็คอาการ ไว้อยู่นะครับ อืม ชิ้นช่องมองเนี่ย ไอตัวพาราแลกหรือตัวสารเคลือบกระจกเนี่ย เอาไว้เวลาเรามองเนี่ย มันก็จะมีหลุดลอกบ้างนิดๆหน่อยๆนะ อืม เพราะด้วยด้วยความที่มันเก่าแล้วนะครับ แต่ว่า เรามองไปเนี่ย มันก็ยังมีกรอบชัดเจนแน่นอน อืม เห็นไหมเอ่ย น่าจะมองไม่เห็นเพราะ วันนี้กล้องที่พี่เหน่งใช้อัดเป็น ดี เจ ไอ Pocket ทู นะครับ อ่า เพราะปกติแล้วพี่เหน่งจะใช้มือถืออัด คลิป test ก่อนส่งเนาะ อืม นอกนั้นการทำงานทั้งหมดใช้งานได้ปกติ ตัวกรอฟิล์ม ลื่น smooth นะครับ ล็อกแน่นอน เลขนับเฟรมมันจะนับถอยหลังอยู่แล้วนะครับ อืม โฟกัสตามที่บอกไปตั้งเรียบร้อย รุ่นนี้ไม่มีวัดแสงเนาะ ถ้าสมมติว่าอยากจะใช้งาน กับวัดแสงพี่เหน่งแนะนำให้เป็นซื้อวัดแสง รุ่นใหม่ๆนะครับ ที่มันเสียบ ไอ้ตรง cold shoe ตรงนี้ได้ ไอ้แบบนี้เขาเรียก cold shoe นะอ่า แต่ถ้าเป็น อีกแบบหนึ่งจะเรียกเป็น hot shoe hot shoe ก็จะเสียบแฟลชที่เป็นแฟลชรุ่นปัจจุบันได้นะครับ ตัว cold shoe แบบนี้จะต้องใช้แฟลชที่มีสาย sync กับด้านหน้าเนาะ อืม ประมาณนี้ นะครับ ชิ้นหนังด้านหน้ายังดีอยู่ สภาพยังดี ยกเว้นด้านหลังที่พี่หนึ่งบอกนะ ตรงเนี้ยพอ เอาแปรงกับสเตคีนลงทำความสะอาดเนี่ย ปรากฏว่า ความสกปรกหรือสีที่มันสะสมไว้เนี่ย มันหลุดมันลอกออกนะครับ อืม ประมาณนี้แล้วกัน เนาะ ก็เดี๋ยวก่อนส่งพี่หนึ่ง ทำความสะอาดให้อีกหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็จัดส่งให้ ทั้งหมด ตัวกล้องใช้งานได้ปกติเรียบร้อยนะครับ อ่ะราคา ซี แอล เอ สมมติว่าถ้าใครมาดูคลิปนี้ ราคา ซี แอล เอ กล้องเนี่ย อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาท รวมส่ง นะครับ ถามว่า สามร้อยห้าสิบ บาททำ ขนาดไหน ถ้าเข้าไปดูในเพจของพี่เหน่ง รับรองเลยว่าจะเห็นได้หมดเลยว่า พี่เหน่งรื้อทั้งหมด นะครับ กล้องพวกนี้ รื้อออกทำความสะอาดทั้งหมด ไม่ใช่แค่ทำแต่ภายนอกหรืออะไรนะ ชิ้นกระจกทุกชิ้นนะครับ ถอดออกมาล้าง ชิ้นเลนส์ ตัวสปริงด้านใน จัดการทั้งหมดในราคานี้นะครับ สามร้อยห้าสิบ บาท รวมส่งกลับ แต่จะรับเป็นบางรุ่นนะ อ่า รับเป็นบางรุ่นของตัวกล้องฟิล์มนะครับ กล้องดิจิตอลเก่าไม่รับนะ อืม ประมาณนี้ครับ ฝากไว้ด้วย เป็นกล้องที่ใช้งานได้ สนุกเลยแหละ เนาะ อ่า